สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาขอเสนอข่าวของต่างประเทศนิดนึง มีอิงไปถึงมาตรา 112 ของประเทศไทย อยากให้ลองนำมาเปรียบเทียบกันระหว่างราชวงศ์ของอังกฤษกับราชวงศ์ไทย มันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน เพื่อนๆที่ได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ตามที่ทุกคนได้ทราบ ควีนอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร มีพระราชโอรสและพระราชธิดา 4 พระองค์ ลำดับที่ 1 คือกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ลำดับที่ 2 เจ้าหญิงแอนพระราชกุมารี ลำดับที่ 3 เจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์ก และลำดับที่ 4 เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ดยุคแห่งเอดินบะระ เป็นข่าวฉาวขึ้นมาเมื่อ 3 ปีก่อน เมื่อเจ้าชายแอนดรูว์ถูกฟ้องในปมของการลลม ซึ่งนำไปสู่การถอดยศทหาร โดยทางควีนอลิซาเบธแนะนำให้สู้แบบสามัญชน โดยมีการอัปเดตของสำนักข่าว BBC ไทยว่าหลังเผชิญข่าวอื้อฉาวมากมายเหตุใด เจ้าชายแอนดรูว์จึงตัดสินพระทัยสละพระอิสริยยศในขณะนี้ เจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์ก พระราชโอรสพระองค์ที่ 2 ในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ทรงสละพระอิสริยยศและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมด ภายหลังจากทรงเผชิญกับเหตุการณ์อื้อฉาวหลายครั้ง นับแต่นี้ไปพระองค์จะไม่ทรงสามารถลงพระนามในนามดยุคแห่งยอร์ก และจะไม่ทรงใช้คำว่า KG ซึ่งหมายถึงอัศวินแห่งภาคีการ์เตอร์ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งอัศวินในยุคกลางได้อีกต่อไป ในส่วนของพระนามและบรรดาศักดิ์ได้มีการถอดถอนตำแหน่งเอิร์ลแห่งอินเวอร์เนส และบารอนแห่งคิลลีลีออกโดยสิ้นเชิง เช่นเดียวกันกับชื่อของแอนดรูว์ อินเวอร์เนส ซึ่งเคยปรากฏอยู่ในธุรกรรมทางธุรกิจบางประการ ก็ถูกถอดถอนออกไปด้วย การประกาศเรื่องนี้อย่างกระทันหันได้สร้างความสนใจอย่างกว้างขวางในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะเมื่อการเคลื่อนไหวดังกล่าวถือว่าเป็นการลบล้างภาพลักษณ์สุดท้ายของพระองค์ในฐานะสมาชิกแห่งราชวงศ์ อย่างไรก็ดีการประกาศนี้ยังส่งผลกระทบต่อถ้อยแถลงยืนยันความบริสุทธิ์และข้อความที่พระองค์เคยตรัสว่า ข้าพเจ้ายังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างแข็งขัน แม้เจ้าชายแอนดรูว์จะทรงประกาศยุติการใช้พระอิสริยยศโดยสมัครพระทัย แต่ก็ยังปรากฏชัดว่าพระองค์ทรงอยู่ภายใต้แรงกดดันให้ทรงกระโดดก่อนที่จะถูกผลัก การประกาศในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ราชสำนักสามารถดำเนินการภายในได้โดยไม่จำเป็นต้องให้รัฐสภาเข้ามาแทรกแซง ซึ่งโดยปกติแล้วหากจะถอดถอนพระอิสริยยศดยุคแห่งยอร์กอย่างเป็นทางการจำเป็นต้องผ่านกระบวนการออกกฎหมายและนำไปสู่ความยุ่งยาก ด้วยเหตุนี้เองพระราชวังบักกิงแฮมจึงได้ส่งสัญญาณชัดว่าได้เตรียมดำเนินการโดยเปิดทางให้เจ้าชายแอนดรูทรงสละพระอิสริยยศโดยสมัครพระทัย เพื่อเป็นช่องทางให้พระองค์ทรงรักษาเศษเสี้ยวแห่งศักดิ์ศรีที่กำลังเลือนหายไป ซึ่งในทางทฤษฎียังไม่ถือว่าเป็นการถอดถอนอย่างเป็นทางการ ทั้งยังเชื่อมั่นว่าวิธีนี้จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐสภาและความคิดเห็นของสาธารณชน อย่างไรก็ดีพระราชวังบักกิงแฮมก็ไม่ได้ปิดบังความรู้สึกเหนื่อยหน่ายต่อกระแสข่าวอื้อฉาวที่โหมกระหน่ำรายล้อมพระองค์อยู่เนืองนิด แหล่งข่าวจากราชสำนักถึงกับเรียกสถานการณ์ครั้งนี้ว่าเป็นขบวนพาดหัวข่าวที่ไม่มีวันสิ้นสุด พระองค์กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่พวกเขาขนานพระนามว่าดยุคสารพัดภัย เพราะตกเป็นข่าวในทางลบอยู่เสมอ กระแสการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างเจ้าชายแอนดรูกับเจฟฟรีย์ เอปสตินผู้ต้องหาในคดีลลมทพได้กลบกระแสข่าวการปฏิบัติพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นเสียจนหมดสิ้น ยังไม่นับรวมถึงข้อกังขาในเรื่องของการเงินของพระองค์และความสัมพันธ์กับบุคคล ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับจากประเทศจีนอีกด้วย ในสัปดาห์หน้าสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีแห่งสหราชอาณาจักร มีกำหนดเสด็จเยือนนครรัฐวาติกันอย่างเป็นทางการ เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปา เป็นเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ กระนั้นก็ดีความกังวลยังคงปกคลุมอยู่ไม่น้อย พิธีอันเคร่งขรึมในครั้งนี้อาจจะถูกกลบด้วยกระแสข่าวอันอื้อฉาว ที่ยังคงคุกรุ่นเกี่ยวกับเจ้าชายแอนดรูและเจฟฟรีย์ เอปสติน ด้วยเหตุนี้แหล่งข่าวจากราชสำนักได้เปิดเผยว่า ขณะนี้สถานการณ์ภายในจึงได้ดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยน ซึ่งจำจะต้องมีการดำเนินการบางประการโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้บางฝ่ายจะเห็นว่าการตัดสินพระทัยในครั้งนี้ควรเกิดขึ้นเสียแต่เนิ่นๆ หากแต่การดำเนินการเช่นนั้นย่อมเท่ากับเป็นการยอมรับโดยปริยายจากราชสำนักว่า เจ้าชายแอนดรูยังคงอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของราชวงศ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีถ้อยแถลงยืนยันมาโดยตลอดว่า ในฐานะพระบรมวงศานุวงศ์ผู้มิได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ปัญหาทั้งปวงของพระองค์ย่อมต้องทรงรับผิดชอบด้วยตัวของพระองค์เอง อย่างไรก็ดีการเคลื่อนไหวล่าสุดในครั้งนี้กลับสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับโดยนัยว่า แม้เจ้าชายแอนดรูจะพ้นจากความรับผิดชอบโดยตรงของราชวงศ์แล้วก็ตาม แต่พระองค์ก็ยังคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของราชวงศ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ในครั้งนี้ยิ่งยากแก่การปล่อยผ่านไปโดยไม่ใส่ใจก็คือ การที่มีการเผยแพร่อีเมลฉบับหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเนื้อหาในนั้นได้ชี้ชัดว่าเจ้าชายแอนดรูยังคงมีการติดต่อกับเจฟฟรีย์ เอปสตินอย่างต่อเนื่อง ยาวนานกว่าที่พระองค์เคยกล่าวอ้างไว้ในการให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งของ BBC แหล่งข่าวจากราชสำนักได้ระบุว่า ขณะนี้คือห้วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญ เพราะได้ปรากฏถึงข้อพิรุธอย่างชัดเจนในคำอธิบายของพระองค์ ต่อเหตุการณ์ทั้งหลายที่ผ่านมา เป็นที่น่าสังเกตว่าอีเมลในฉบับเดียวกันนั้นเคยมีการเผยแพร่บางส่วนมาแล้ว ในเดือนมกราคมโดยมีเนื้อหาบ่งชี้ว่าเจ้าชายแอนดรูนั้นไม่ได้ทรงตัดขาดความสัมพันธ์กับเจฟฟรีย์ เอปสตินตามที่ได้ทรงกล่าวอ้าง ทว่าในเดือนตุลาคมปีนี้ผลสะเทือนกลับรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประหนึ่งก้อนหินเล็กๆที่กลิ้งลงจากยอดเขาก่อนที่จะกลายเป็นหิมะถล่มในครั้งใหญ่ การดังกล่าวเกิดขึ้นไม่นานหลังจากกรณีที่มีปรากฏอีเมลของซาร่าเฟอร์กูสัน ซึ่งมีเนื้อหาขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างในที่สาธารณะว่าเธอได้ตัดความสัมพันธ์กับเอปสตินแล้วโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีแรงกดดันเพิ่มเติมจากบันทึกความทรงจำของเวอร์จิเนีย จูเฟรย์ซึ่งมีกำหนดจะตีพิมพ์ในสัปดาห์หน้า เธอคือผู้เสียหายจากคดีเอปสติน เคยบรรลุข้อตกลงทางการเงินกับเจ้าชายแอนดรูและได้เสียชีวิตลงจากการคอตตเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งในตอนหนึ่งของบันทึกความทรงจำของเวอร์จิเนียได้โยงพระนามของเจ้าชายแอนดรูกับความสัมพันธ์อันเป็นพิษกับเจฟฟรีย์ เอปสตินอีกครั้งหนึ่ง ข้อกล่าวหาที่ปรากฏในหนังสือระบุว่าพระองค์ทรงมีความรู้สึกว่าสมควรที่จะได้รับสิทธิพิเศษ ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับชื่อหนังสือชีวประวัติล่าสุดของเจ้าชาย ที่เขียนโดยแอนดรู โลนี่ และกลายเป็นอีกหนึ่งแรงกระแทกที่สั่นคลอนภาพลักษณ์ของพระองค์อย่างรุนแรง แต่ข่าวร้ายยังคงถาโถมเข้ามาอย่างไม่รู้จบตลอดระยะเวลาเดือนแล้วเดือนเล่าโดยไร้วี่แววว่าจะสงบลงในเร็ววัน พระองค์จึงทรงกลายเป็นประหนึ่งผู้นำทางการเมืองผู้หมดสิ้นความชอบธรรมหรือผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ล้มเหลว แม้จะไร้ผลงานและเต็มไปด้วยข้อครหาแต่ก็ยังไม่ปรากฏหนทางอันชัดเจนที่จะนำไปสู่การปลดจากตำแหน่ง โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ของพระองค์ในปัจจุบันเปรียบได้กับผู้จัดการทีมที่มีพี่ชายดำรงตำแหน่งประธานสโมสร ในทุกสถาบันย่อมมีความตึงเครียดระหว่างการเลือกว่าจะปกป้องภาพลักษณ์ขององค์กร หรือจะปลดบุคคลภายในออกไปจากระบบ เมื่อสถาบันนั้นคือครอบครัว ความซับซ้อนก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก จนดูราวกับเป็นภาพยนตร์ The Godfather สมกับซีรีส์ทางโทรทัศน์ The Crown ท้ายที่สุดราชสำนักก็ไม่อาจจะนิ่งเฉยต่อสถานการณ์ที่ดำเนินมาจนกระทั่งถึงจุดวิกฤต และเจ้าชายแอนดรูก็ทรงจำต้องส่งคืนกุญแจแห่งชีวิตในฐานะของพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมทั้งเสด็จจากไปโดยสงบ ยังมีความน่าจะเป็นไปได้ไม่น้อยว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งจะปรากฏจากการตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเจฟฟรีย์ เอปสตินสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งสำหรับเจ้าชายแอนดรูก็คือการที่โรเบิร์ต กาเซีย สมาชิกพรรคเดโมแครตผู้ทรงอิทธิพลในคณะกรรมาธิการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐตอบสนองต่อคดีนี้อย่างรวดเร็วในค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา และกำลังผลักดันให้มีการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเอปสตินโดยปราศจากข้อยกเว้น เมื่อไม่นานมานี้เพื่อนสมาชิกสภาของกาเซียเพิ่งจะเปิดเผยเอกสารที่ระบุว่ามีบุคคลที่ชื่อแอนดรูรับบริการนวดบนเครื่องบินส่วนตัวของเอปสติน สมาชิกพรรคเดโมแครตกล่าวว่าการตัดสินพระทัยสละพระอิสริยยศของเจ้าชายแอนดรูนั้นล่าช้าเกินไป โดยกล่าวเพิ่มเติมว่าเราทราบดีว่าบุคคลร่ำรวยและมีอำนาจนั้นจะใช้เงินและอิทธิพลในการลลมเด็กหญิงและหญิงสาวอายุน้อย ทั้งยังหลีกเลี่ยงกระบวนการยุติธรรมได้ การตัดสินใจพระทัยของเจ้าชายแอนดรูเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นในการทำงานของคณะกรรมาธิการในการส่งมอบความยุติธรรมแก่ผู้เสียหาย แม้เจ้าชายแอนดรูจะทรงปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอด แต่เรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวระดับโลก เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้เดินทางไปเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการ กลุ่มผู้ประท้วงได้ฉายภาพของเจ้าชายแอนดรูและเอปสตินขึ้นบนกำแพงปราสาทวินเซอร์ การตัดสินพระทัยของเจ้าชายแอนดรูในการสละพระอิสริยยศที่ยังคงดำรงอยู่ ยังเป็นการนำพระองค์กลับไปสู่ตำแหน่งเดียวกันกับอดีตพระชายา ซึ่งขณะนี้ก็ไม่ได้ดำรงพระอิสริยยศดัชเชสแห่งยอร์กอีกต่อไป ทั้งสองจึงเสมือนย้อนคืนสู่วาระแรกที่ได้พบกันในนามของเจ้าชายแอนดรูและซาร่าเฟอร์กูสัน ทั้งสองยังคงพำนักอยู่ร่วมกันในพระตำหนักรอยัลลอดจ์ซึ่งเจ้าชายแอนดรูทรงถือสัญญาเช่าระยะยาวและยังคงดำรงพระชนชีพอยู่ ณ สถานที่นั้นตามเดิม สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ได้ทรงตัดงบประมาณสนับสนุนทางการเงินของเจ้าชายแอนดรูไปก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้พระองค์ต้องทรงจัดการหาแหล่งที่มาทางการเงินใหม่ด้วยตัวพระองค์เอง อย่างไรก็ดีการสละพระอิสริยยศโดยสมัครพระทัยแทนที่จะถูกถอดถอนอย่างเป็นทางการ หมายความว่าพระธิดาทั้งสองยังคงดำรงพระอิสริยยศในฐานะของเจ้าหญิงต่อไป เจ้าชายแอนดรูจะไม่เสด็จเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองคริสต์มาสของราชวงศ์ที่แซนดริงแฮมในปีนี้ และเป็นที่คาดการณ์ว่าจะไม่ปรากฏพระองค์ในพิธีพาเหรดทาคีกาเตอร์อีก แต่คำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระองค์นั้นจะสิ้นสุดลงจริงหรือ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวฉาวความอื้อฉาวของเจ้าชายของราชวงศ์อังกฤษ และแน่นอนว่าเรื่องราวแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะสาเหตุที่ว่าในประเทศไทยนั้นมีกฎหมายคุ้มครองมาตรา 112
112 คือตัวเลขของมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญาที่ระบุว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปีหรือที่หลายคนรู้จักกันในนามกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมามาตรา 112 ถูกนำมาใช้เพื่อปราบปรามผู้เห็นต่างและเคลื่อนความขัดแย้งทางการเมืองและกลับมาอีกครั้งระหว่างการชุมนุมของคนรุ่นใหม่ในปี 2563 ซึ่งการกระทำที่จะเข้าข่ายการกระทำความผิดตามองค์ประกอบความผิดของมาตรา 112 มีอยู่ 3 ข้อ คือ 1. การหมิ่นประมาท 2. การดูหมิ่น หรือ 3. การแสดงความอาฆาตมาตร้าย ซึ่งต้องเป็นการกระทำต่อบุคคลที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในเวลานั้น 4 ตำแหน่ง คือ พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งในวันนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อย่างเป็นทางการทำให้มาตรานี้จะคุ้มครองทั้งหมด 2 ตำแหน่งเท่านั้น คือพระมหากษัตริย์และพระราชินีองค์ปัจจุบัน การใช้และการตีความกฎหมายอาญาต้องตีความอย่างเคร่งครัด การกระทำที่จะเป็นความผิดได้ต้องเข้าองค์ประกอบตามที่กฎหมายเขียนไว้จริงๆเท่านั้น จะขยายเกินเลยไปจากตัวบทไม่ได้ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นในวันนี้ก็มีตัวอย่างคดี 112 หลายคดีที่ถูกตีความขยายความคุ้มครองมากกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ เช่น คดีของบิ๊กเกียรติชัยที่ศาลพิพากษาให้ลงโทษในคดีมาตรา 112 จากกรณีปราศัยวิจารณ์รัชกาลที่ 7 ซึ่งก็กลายเป็นปัญหาที่ทำให้มาตรานี้เอาผิดกับการกระทำที่ไม่เข้าข่ายตามที่กฎหมายระบุไว้ นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของโทษที่สูงมากเกินไป เพราะโทษขั้นต่ำของคดีนี้อยู่ที่ 3 ปี และสูงสุดได้ถึง 15 ปี ซึ่งหมายความว่าถ้าศาลอยากจะลงโทษจำคุกที่มันน้อยกว่า 3 ปีเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เพราะกฎหมายกำหนดโทษขั้นต่ำเอาไว้ ซึ่งเมื่อนำไปเทียบกับประเทศอื่น จะเห็นได้ว่ากฎหมายในลักษณะเดียวกันกับ 112 หรือกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ในต่างประเทศ ประเทศไทยได้กำหนดโทษไว้สูงมาก เช่นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 490 ของสเปนที่ระบุว่าผู้ใดที่จะพูดจาให้ร้ายหรือหมิ่นประมาทกษัตริย์ ราชินี รัชทายาท และสมาชิกราชวงศ์มีโทษจำคุกระหว่าง 6 เดือนถึง 2 ปี หรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 111 ของเนเธอร์แลนด์ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 1881 ระบุไว้ว่าผู้ที่ดูหมิ่นกษัตริย์อาจถูกจำคุกได้สูงสุด 5 ปี ส่วนการดูหมิ่นพระราชินี รัชทายาทหรือคู่สมรสของรัชทายาทมีโทษจำคุกสูงสุด 4 ปี ซึ่งมาตรา 111 นี้ไม่ได้กำหนดโทษขั้นต่ำเอาไว้ ย้อนกลับมาที่ไทย จำเลยมาตรา 112 หลายคนถูกกล่าวหาจากการโพสต์ในโซเชียลมีเดียซึ่งมีการโพสต์หลายครั้งทำให้จำเลยในมาตรา 112 ที่ถูกกล่าวหาจากโพสต์โซเชียลมีเดียเหล่านี้กลายเป็นผู้ที่ต้องเผชิญโทษหนักที่สุดในประวัติศาสตร์จากการกระทำผิดเข้าข่ายมาตรา 112 อย่างกรณีของบัสบาสมงคลศาลพิพากษาว่ามีความผิดตามมาตรา 112 3 คดี รวม 27 โพสต์ซึ่งทำให้มีโทษจำคุกรวมเป็น 81 ปี แต่มีการลดโทษให้เหลือ 54 ปี 6 เดือน และในปัจจุบันนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2563 จนถึงปัจจุบัน 2568 มีคดี 112 แล้วมากกว่า 300 คดี และมีผู้ที่ยังคงอยู่ในเรือนจำด้วยคดีมาตรา 112 อยู่อย่างน้อย 32 คน นอกจากปัญหาเรื่องโทษที่สูงมากเกินไป และการตีความที่เกินกฎหมายกำหนดไว้
ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ ในหลวงสู้สู้ ในหลวงสู้สู้ในหลวง ในหลวงสู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้
เราต้อง ไปด้วยกันด้วยความรักและสนิทสนม ช่วยกันต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ ในหลวงสู้สู้ ในหลวงสู้สู้ในหลวง ในหลวงสู้ในหลวงสู้สู้ ในหลวงสู้สู้
เราต้อง ไปด้วยกันด้วยความรักและสนิทสนม ช่วยกันต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้ในหลวง
มาก ใจมากขอบใจมาก
ในหลวงสู้ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้
เราต้อง ไปด้วยกันด้วยความรักและสนิทสนม ช่วยกันต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
ในหลวงสู้สู้ในหลวงสู้สู้
ขอขอบคุณนิยามของมาตรา 112 จากไอลอและเนื้อข่าวของ BBC ไทย เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ